บางครั้งเรา บางครั้งเราก็เจอรูปปลอมๆแบบนี้ ทั้งหมดมันเกี่ยวกับข้างนอก มันคงเป็นความฝันที่สวยงาม ไม่เป็นไรจะไม่ทำจริงหรอกนะ ผู้ใช้ลูกไหนรู้จักสัญลักษณ์นี้มันคือสัญลักษณ์ของคนนอก พวกเขาอยู่ชั้นบนของพื้นที่นี้ เจ้าควรจะไปคุยกับโมโม่นะ โอเค ไม่มีอะไร ผมต้องไปทางเดิมสิแล้วเรา โอเค ขึ้นชั้นบนได้ได้ โมโม่ข้างบนสุดนะ ที่ต้องมายังไง ไปขึ้นข้างบนดีกว่า เดี๋ยวคุยของข้างล่างก่อน สวัสดีฉันเป็นนักดนตรี แต่ฉันไม่มีเพลงที่จะเล่นเลย ท้องฟ้าสีเขียวอ่ะฮะสักวันหนึ่งฉันจะเขียนเพลงเกี่ยวกับมัน บทกวีของหุ่นยนต์ผู้อ้าง